And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะ ผมทำโรนัลโด R9 ตัวปลอมนะครับอาเดโนตัวปลอม เทลลี่อองลีตัวปลอมนะครับ วันนี้จะมาทำตัวปลอมอีกสักหนึ่งคนครับผมบอลขาว 3 แลก 1ฮะ แล้วก็เลือกที่สัญชาติบราซิลนะครับผม แล้วก็เลือกที่สโมสรลีกบราซิลนะครับ ลีกบราซิลข้างล่างนะ ตรงนี้นะครับผม ไม่ใช่สิต้องเป็น ดิวิชั่น2นะครับซีรีส์บีนะซีรีส์บีของบราซิลนะครับ นี่ฮะตรงนี้นะครับแล้วก็สโมสรนี้นะครับ นี่เลยครับผมคอนฟิเองกานะครับสโมสรในซีรีส์บีบราซิลนะครับเดี๋ยวคนไหนวะ <laughs> แป๊บหนึ่งหานี่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ฮะนี่ปีเลส <laughs> ไม่ใช่โรแบร์ปีเลสนะครับนี่เลยโรบินฮูดเอ้ยไม่ใช่โรบินโย <laughs> ไม่ใช่โรบินฮูดโรบินโยนะครับเจ้าหนูโรบินโยครับนึกถึง Robinho คุณนึกถึงสโมสรไหนบ้างครับผมเรอัลมาดริดเอซีมิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอา Robinho ICON ตัวปลอมไปป่วน Matchday เช่นเคยครับ บอลขาวทำให้ตันก็เปลืองเหมือนกันนะบอกก่อนนะครับใช้5ดาวหลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีสิ่งใดนะครับมาขัดขวางความสุขของเราได้ในการป่วน Matchday <laughs> เราจะเอาเจ้าหนุ่ม Robinho เนี่ยไปเล่นกับ full team ไหนดีฮะแหมแต่ว่าภาพจำของผมก็คงต้องเป็นเรอัลมาดริดนะครับผมก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอซีมิลานผมว่าผมจำภาพกับเรอัลมาดริดมากกว่านะครับมา แล้วก็กด auto pick นะครับเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งครับเท่าที่มี พอได้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้อัพเวลเลย <laughs> หลายตัวไม่ได้อัพเวลเลยนะครับผม เจ้าหนูฟาบินโยเอ้ยไม่ใช่เจ้าหนูโรบินโย เอาใส่ช่องตัวสำรองก่อน ทำจัดทีมยากเหมือนกันว่ะเดี๋ยวผมเอา อาจจะไม่ full team นะครับต้องเอาฟานไดมาเป็นเซนเตอร์แล้วกันนะครับ ทีนี้ทีมสปิริตจะน้อยลงละ ก็ได้ชุดประมาณนี้ไหม ได้ประมาณนี้นะครับคามาวิงก้าไม่ใช่ร่างเรอัลมาดริดนะ ไปครับตามนี้เลยลุย แผนเดิมครับเราเอาใส่ช่องตัวสำรองก่อนนะครับแล้วก่อนลงสนามก็ลงตัวจริง ลืมกดเข้าไปดูพลังนะครับจริงๆตำแหน่งหลักจะเป็นปีกขวานะ ยังดีครับยังเป็นตัวรุกนะครับผมจบสกอร์76 speed ได้อยู่ฮะ89 speed ต้น90 <laughs> เอาวะได้อยู่โอ้มี double touch ด้วย
As arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível.
เอาละครับเกมเริ่มนะ ครับเจอแมน เชสเตอร์ซิตี้เลยฮะ จะเป็นยังไงครับเจ้าหนูโรบินโยตัวปลอมของผม
Condições para isso é que não faltam.
ไม่รู้ ว่าฝั่งตรงข้ามจะรู้จักหรือ เปล่า
Desde o gramado,
ปันเหมือนเดิมครับเรา
Vai mandar a bola direto para o ataque.
คามาวิงก้านี่ก็ ไม่ได้อัพเลยนะ ให้ฟานเดอร์ฟาสให้ โรบินโยม้วนเบนเซม่าแล้วคืนโรบินโย
E a bola chegou nele.
เอาแล้วส่งคืนทำไมล่ะมันกระตุกไงยิง เสียดาย
Bela defesa do Van der Vaart.
ไปเบนเซม่า
Lançamento por entre a defesa.
เบนเซม่าเราต้องไม่ยิงเองครับเราต้องจ่ายโอ้แรงอีกโอ้ยเอาคืนมา
Eles já recuperaram a bola de novo.
ได้โอ้ ยบอลพันขา ม้วน โรบินโย
Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time, vocês podem jogar com ele, viu?
ฝากโมดิส ให้ เมนดี้
Tá liberado, tá permitido.
โรบินโยยิงขวา ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
Defendeu!
โรบินโยเจ้าหนูโรบินโยเราต้องใช้ความเร็วครับเบนเซม่า
Recebe Benzema.
ปั้นให้พี่หรือน้องเนี่ยต้องเป็นพี่สิเบนเซม่า
Vem o passe. Recebe.
ยิงเองแล้วกันติดเซฟ โรบินโยเนี่ยอายุมากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดแค่ปีเดียวนะครับ ในชีวิตจริงนะอายุมากกว่าโรนัลโดแค่ปีหนึ่งนะ
Van der Vaart.
ไปแขวนสตั๊ดกับซานโตสนะครับ chip and run ไปก่อนเบนเซม่าเอาก่อนหนึ่งลูกนี่น้องเบนยิงให้ดูก่อนฮะพี่โย
Lançou pra frente.
<laughs> น้องเบนเป็นน้องนะ <laughs> นี่
Bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado.
โรบินโย ชงอ้าวฝากไว้หน่อยน้องเบนคืนพี่โยหน่อยโอ้
Roubou a bola. Passe.
โดนวิ่งแซงครับดูนะ <laughs> เซนเตอร์วิ่งแซงแล้ว
Madrid está conquistando um.
โอ้ไหนนายมีความเร็วนะนายมีชื่อเสียงด้านความเร็วใช่ไหม
Encerrando a partida.
ชนะไปก่อนครับนัดแรกไม่เป็นไร
0-0.
น้องเบนยิงแทนก็ได้หนึ่งลูก
Encerrada a partida.
แผนเดิมครับ เราอาศัยช่องตัวสำรองนะเขาจะได้ส่องไม่เจอนะครับแล้วก็เอาลงตัวจริงนะครับ โอ้โห จัดชุดใหญ่มาให้เราเลยอะ
Em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo.
มาครับโร บินโย ไอคอนตัว ปลอมปะทะกับแรดฟอร์ดไอคอนตัวจริง
A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da de novo.
<laughs> ใครจะแน่กว่ากัน มาแล้วมาแล้วบูโน่
Bruno Fernandes.
มอยเซคีนฟันไดคืนส่งโอ้โห กดส่งเป็น3ชาติแล้วไม่ส่ง พลิกซ้ายพลิกขวาก็ไม่ได้ เกมหน่วงแบบนี้
A bola ia para casa.
เกมมันหน่วงหนืดหนืดไม่รู้จะเล่นยัง ไงเลย
Esse time dá gosto de ver jogar, Milton.
ชิงก็ไม่ค่อย ไป จังหวะเดียวไม่ค่อยได้ให้โรบินโยยิ
Que bacana.
Tentou o passe, a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes.
งติดบล็อก เซนเตอร์ เรามีลามอส ดักสิลามอส ไม่ทันขาดคำเลย ข้างในฟันได้โอ้โหเรียบร้อย
Muito mais tranquila com 2 gols de vantagem.
ไป
Tem aquela bobagem de dizer que 2-0
โชว์มาก ไม่ได้เกมไม่ลื่นเกมไม่ลื่นม้วนก่อนม้วนโรบินโยปั้นสุดๆโอ้ไม่กวาย
perigoso.
ไป
Van der Vaart
เบนเซม่าปั้นพี่หน่อย
fez o lançamento para frente.
ปั้นพี่โยหน่อยโอ้แรงอีก คามาวิงก้า ฝากฟันเดอร์ฟาสคืนโอ้ทำไมต้องแรงด้วยอ่ะกดเบาๆเนี่ย
Desarmou o adversário e saiu com ela.
อ้าวโยนเลยลูกนี้แรดฟอร์ด
Não conseguiu fazer
อ้าวขออีกหนึ่งลูกตูมเข้าให้ ยอมไหมแมตช์นี้
Vai rolar Mais uma vez a bola.
เป้าหมายเราคือ
Placar 3-0.
ให้ Robinho ยิงประตูได้แพ้ชนะช่างมันโอ้โหโดนกระแทก
Recebeu em boa posição.
เหลือ 15 นาที
E ele fez mais um desarme.
นัดนี้สงสัยจะแพ้อ่ะ แพ้ก็ไม่เป็นไรขอ1ลูกก่อนรอก่อนรอ Robinho ปั๊มมาโอ เคสวยโรบิน
Ih, que
โย
perder a partida!
ยิงเข้าไป ขอ1ลูกก่อนขอดูหน้าตาหน่อยนี่ขาอยู่ขาอยู่ทรงขาอยู่ทรงขาอยู่ได้แล้ว1ลูก
Acabou, fim de jogo. O Madrid lutou até o final, mas não conseguiu o resultado.
แพ้ไปครับนัดนี้ ไม่เป็นไรครับโรบินโยยิงได้ลูกหนึ่ง
As arquibancadas.
เจอมิลานครับ
A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível,
เจอแต่ ทีมเก่าโรบินโยจะ ทำ Robinho ร่างมิ ลานก็ได้นะไอคอนหรือว่าเป็นร่างเรอัลมาดริดก็ได้นะความ จริง โมดิส ไปฟานเดอร์ฟาสคืนโอเคแล้วโอ้ย
desfilarem todo o seu futebol.
แล้วมายืนตรงนี้ทำไมไปข้างหน้า
Para você que chegou agora, a partida já começou, hein?
นู้น ใครชนใครนะ คามาวิงก้า
Procurou alguém ali na frente.
เบิร์นสวยเบนเซม่าร
Recebe Benzema.
อจังหวะแล้วชิปลูกนี้นาย speed 99 ฝันเหรอ
Ele avança, ninguém segura.
โมดิสเบิร์นสั้นๆครับ Robinho ให้พี่เบนเอ้ยน้องเบนจับแต่ง
Lançamento por entre a defesa.
นิดเดียวอ้าว <laughs> ได้ประตูเฉย own goal โรเบโตคาร์ลอส หรือจะเอาโรเบโตคาร์ลอสมาเล่นเป็นกองหน้าไหม
Meu amigo, que
<laughs> เหมือน Winning 3 Robinho ไป
fase!
Futebol e na vida você
น้องเบนม้วนรอโรเบโตคาร์ลอสมาแล้วเปิดเข้าไปด้านในโอ้ยเข้าไปเลยอ้าว
Pelo alto.
เป็น own goal อีกแล้วเหรอสองลูกติดเลยเหรอ นึกว่าฟานฟาสยิงนะ เป็น own goal เวียร่าครับ
Falar o quê, né?
A palhada que ele arrumou, que beleza!
ไป
Pelo menos vai deixar o jogo.
เป้าหมายของเรา คือ Robinho ทำประตูอ้าว
É, ele chegou cometendo a falta.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหจ่ายแค่นี้จ่ายแรงอีก ขอให้พี่โยสักลูกหนึ่งได้ป่ะ น้องเบ
Recebe Benzema.
นคืนพี่โยนะโอ้โหฟานเดอร์ฟาสตำแหน่งดีแต่ไม่ให้ครับจะให้โรบินโย
Chegou bem, recuperou a bola.
ทด1 นาที
O Upamecano
อ้าวสวยสวยอุปาเมกาโน่พลาดแล้วโอ้โหแต่ไม่มี speed โอ้โหโดนรวบอีกต่างหาก
finalizar.
โอ้โห
Isso aí é falta e o juiz confirma.
ใจร้ายเหลือเกิน ใจร้ายใจร้ายทำกับน้องได้ยังไง ได้ชัยชนะมาอีก1นัดนะครับแต่2ประตูนี้ได้มาจากฝั่งตรงข้ามยิงให้หมดเลย 5,100 แต้มครับเหลืออีกนัดนึงอ่ะ
Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein?
นี่มันเอลกาซิโก้นี่นาครับ บาร์เซโลนานะครับนัดส่งท้ายครับ
Abriu um belo sol na cidade.
ไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับ แต้มเราก็จะครบ
É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio.
5,500 แต้มนะครับได้อีก 100 ทองนะครับ
E assim a gente tem o cenário perfeito para o grande jogo.
ไหนๆจะเก็บ matchday แล้วก็เล่นให้มันฮาเฮสักหน่อยนะฮะ
Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores.
หาอะไรแปลกๆ ใหม่ๆเล่นนะครับ หรือจะเอาโรเบโตคาร์ลอสไปเล่นกองหน้า ดิ <laughs> เหมือน Winning 3โรบินโย
Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol,
โอ้ ย ปั๊มมา
um dos campos mais tradicionais do mundo.
นักเตะหลายคน เกือบทั้งทีมอะผมก็ไม่ได้อัพเวลเลยนะยกเว้น Robinho ตัว ปลอมนี่แหละครับที่อัพเวล
E o jogo já começou.
Mauro, quem é que você destacaria para esta partida?
เอาดีๆหน่อย นะสุดท้ายแล้ว
Parece mais fácil fazer gol com cartão.
จัดชุดใหญ่มาเลยจัดชุดใหญ่มาเลย เสีย ฟาว
O lance está parado, marcado impedimento.
อ้าวได้ฟาวนี่หว่า โอ้อ๋อล้ำหน้า มัน ถ้าเกิดว่ามีจังหวะฟาวก่อนแล้วจังหวะต่อเนื่องเป็นล้ำหน้าเนี่ยเกมจะตัดเป็นล้ำหน้านะครับคือจะไม่ได้ย้อนมาเล่นว่าเป็นจังหวะได้เปรียบนะฮะไม่เหมือนกับจังหวะฟาวหรือว่ายิงออกนะ อันนี้ผมว่าต้องปรับนะจริงๆ ถ้าเกิด ได้ฟาวก่อนแล้วจ่าย
Não conseguiu fazer a bola passar por ali.
ไปแล้วล้ำหน้าเนี่ยเกมตัดไปเลยนะ ถือว่าเป็นลูกล้ำหน้า
Embolou bem o lance, mas passou mal a bola.
จริงๆต้องย้อนมาเล่น ฟรีคิกก่อนนะ
A defesa saiu bem.
คือให้ฟรีคิก ทีมที่บุกอยู่นะครับ เหมือนจังหวะได้เปรียบอ่ะ
Opa, que presente pro adversário!
อันนี้ผมว่าน่าจะบั๊กนะเพราะเรื่องจริงต้องให้ยิงฟรีคิกก่อน
Kroos.
เอ้าชาบี้ ระวังครับระวัง ครับ
Xavi tentou a metida de bola.
โยฮันคราฟจัดชุดใหญ่มาเลยครับ ลูมินิเก้
E a bola chegou nele.
ครับลูมินิเก้ครับ เรายังมีลามอสแต่ก็
O Barcelona se livrou do perigo que estava chegando.
เหมือน จะไม่ได้อัพเวลเลยนะ
Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo da bola e acabou salvando.
โทนี่โคส ยาวๆไป น้องเบนตอกส้นมา พี่โย พี่โยพี่โยให้ตรงนี้โอ้ทำไมต้องแรงขนาดนั้นอยู่ใกล้ๆ
A metida de bola para frente.
คาซิยาสนายอยู่ผิดฝั่งแล้วนายต้องมาอยู่ฝั่งเรา <laughs> เบคแฮมด้วย
Chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol.
นายอยู่ผิดทีม แล้วเพื่อน โรนัลดินโญ่อยู่ฝั่งนั้นไปถูกแล้วโยนครับอยู่ฝั่งนั้นไปถูกแล้วยิงอลิซอนผมไม่มีไงผมไม่
Parabéns, Defesa fantástica!
มีทั้งกูตัวไม่มีทั้ง คาซิยาสนะ
Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso ele consegue ser ainda mais preciso.
ไอดีนี้ คามาวิงกานี่ก็ไม่ใช่ร่างมาดริดนะครับเอ้า
Benzema procurou alguém ali na frente.
ดัก ได้สวย โรบินโญ่อยู่ไหนโยไม่อยู่ให้น้องเบนก็ได้น้องเบนแต่เราเอาก่อนหนึ่งลูก
Ih, que lugar do goleiro É
โอ้โหโยไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะพร้อมทำประตูนะก็ต้องให้น้องเบนไปก่อน ปั้นเยอะเกินไป ทีม แพ้
Todos já sabiam que era perigoso.
<laughs> ยิงได้ก็ยิงไปก่อนแล้วกัน
Benzema, um dos jogadores mais perigosos da equipe em todo o campeonato, e os caras deixam ele livre.
มันเป็น off style ด้วยไงมันเป็นตำแหน่งปีกด้วยครับโรบินโญ่ตัว ปลอม มายืน CF แล้วจะเป็น off style ไป
Pedem para tomar gol, merecem tomar gol.
แล้วเป็น prolific winger นะครับ
Caminho aberto, 1-0.
เบนดี้นี่ก็ต้องมาเล่นแบ็คขวานะ
O Alisson é um jogador que não costuma perder gol.
แบ็คขวา ไม่มี โอ้ยรู้ว่าเขา ดักตรงนั้นก็ยังจ่ายสัญชาตญาณจะจ่ายให้กับโรบินโญ่
Com ele em campo não tem placar em branco.
บางทีผมว่าผมอาจจะพูดผิดเป็นฟาบินโญ่บ้างหรือ เปล่าขออภัยนะครับ
Lançamento por entre a defesa.
<laughs> ไม่ใช่ฟาบินโญ่นะโรบินโญ่
O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola.
หลายคน รู้จักอยู่ นะผมว่าหลายคนจำได้อยู่นะแต่ผมก็เชื่อว่าบางคน
Era hora de ser menos fominha, sei lá.
อาจจะไม่รู้จักนะเด็กรุ่นใหม่ จะทำตัวปลอมนี่ก็ต้องทำตัวดังๆหน่อยนะแล้วก็ตัวที่มีในเกมด้วยนะครับ
Beckham. Agora com Maradona.
มาลาโดน่าให้ช่องนี้เอ้ยลูมินิ
Bola enfiada por dentro da defesa.
เก้ เอ้ยเกือบ เงียบๆหน่อยครึ่งแรกเหลือ5นาที
Hamsik.
ไปขวา โมริส
Modric.
เมนดี้คืน
O time não perdeu a chance.
ก็มีฟานไดกับมีอลิสันนี่นะครับ
Abriu o placar.
ที่ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูล
Van der Vaart.
<laughs> ที่ไม่ใช่มาดริด
Van der Vaart.
ฟานเดฟาสขวาดีกว่าเราจะปั้นลงโอ้โหทำไมต้องจ่ายแรง
Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento
อยู่ใกล้ๆแค่นี้จ่าย แรงขนาดไม้
O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Só com 1-0.
ครึ่งหลังครับ
Vamos ver o que vem pela frente.
A bola já está rolando mais uma vez.
อ้าว ไปต่อได้เว้ยฝาก คืนโอ้โหจะคืนได้หลุดเลยนะ
Madrid vai para o segundo tempo com um gol de vantagem.
ดักได้ครับ คามาวิงก้า องชงมา น้องเบนไม่ถึง
Ronaldinho.
ระวัง ลามอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Cruyff.
หลุดตำแหน่งโรเบโตคาร์ลอสกระแทกไว้กระแทกไว้ เกี่ยวมาเกี่ยว มา
Chegou junto e conseguiu roubar a bola.
สวยสวย สวยสวยสวย ปั้นใหม่ปั้นใหม่ เกมนี้พอเล่นได้อยู่เกมที่มันผ่านมาไม่ลื่นไม่แหลกเลย
Modric.
ครับ
Van der Vaart.
ไม่ได้เลยจะใส่ double touch อะไรไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
Chegou na marcação e recuperou a bola.
เขามี skill double touch
Cruyff.
มา skill เดียวนะครับ แต่จะพยายามใส่แล้ว ก็ไม่ค่อยติด
Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa.
มันนุ่งน่วงมัน
Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, <laughs> meu Deus.
ไปดิโอ้โหเกือบหลุด เกือบหลุด เกือบหลุด ได้แค่เกือบได้แค่เกือบ ล้ำหน้า
O jogo está parado, marcado impedimento.
ยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ยิงได้ไปหนึ่งหรือสองลูกก็จะไม่ได้ละ ลูกเดียวมั้ง ลูกหรือสองลูกนี่แหละ โยนไป สวย คืน อันเดอร์ฟาสโอ้โหไปเข้าอันเดอร์ฟาสอีกต้องให้โรบินโยตรงนี้แล้วยิงโอ้นี่ไงเข้าอีกลูกเลย
Bola enfiada entre a marcação. O assistente levantou a bandeira, hein?
<laughs> ล้ำหน้าก่อน นี่คือถ้าไม่ปั้นโรบินโยผมจะฟันเดอร์ฟาสยิงเองได้เนี่ย จะเอาแบบ โชว์เหนือซะหน่อย
Carlos.
<laughs> โชว์เหนือไม่ค่อยได้วันนี้เจอเกมไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับ ใส่ skill ใส่ล็อกเลี้ยงไม่ค่อยได้เลย เสียประตูนัด ก่อนหน้านี้ก็เสียประตูจากส่งย้อนหลังแล้วหมุนหักไม่ไป
Vem o passe.
โรเบโตคาร์ลอสทำหน้าที่ได้ดีครับ
Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado.
เอ้าติดอีก
Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão?
ตัวรับ แล้วก็ไม่มีคาเซมิโร่นะเนี่ย ลูมินิเก้เห
Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton.
รอโอเค ลามอสเคลียร์
Tô contigo.
ไป ขอโอกาส ขอโอกาสโอ้จับบอลไม่อยู่ไปโอ้น้องเบนน้องเบนต้องเอาก่อนน้องเบน
Recebe o Benzema.
หลุดไป
Deixou todo mundo para trás.
เลือกตรงนี้แหมโรบินโยไม่วิ่งตามมาถ้าโรบินโยวิ่งตามมาจะจ่ายปั้นให้โรบินโยอีกนะเนี่ย จ่ายได้นี่กอดขอกอดหน่อย
Dois gols.
<laughs> น้องเบนขอกอดพี่โยหน่อย <laughs>
Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou.
ยิงไม่ได้แต่ assist ไป 2ลูกก็ยังดีวะ
Esse é um instinto de goleador.
นัดสุดท้ายใช่ไหมเวลายังไม่หมด
Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar um chute e o mais importante, fazer o gol.
ครับเหลือ 20 นาที สู้กัน ต่อ ขออีกสักลูกได้ เปล่า ขออีกสักลูกได้ เปล่า
Demonstrou essa calma de sobra.
ให้โรบินโยยิงอ่ะ ไม่รู้ ว่า
Estamos agora com 2-0 no placar.
ฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้จักหรือเปล่านะ
Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais.
หรือเขาอาจจะเห็นแบบ เอาโรบินโยเอาฟาบินโยมาเล่นเป็นกองหน้า ไปแล้วโอ้โห speed ไม่มีว่ะ
Passe para frente.
speed ไม่มีว่ะ
E tem uma outra oportunidade.
โอ้ยโอ้อะไรวะ แต่กด fake shot แล้ว fake shot ออกหลังไม่เฉย โอ้ยมันไม่ได้ว่ะ speed มันช้าแล้วหักเข้าไปข้างใน พลาดโอกาสทองไปได้เฉยเลยถ้าเกมนี้มีแชทนะผมว่าต้อง
Agora é com o Cruyff.
เกรียนเยอะ
Ronaldinho. A metida de bola.
<laughs> แชทด่ากันระนาวอะ
Ó,
แล้วลูมินิแก้ยิงโอ้ยทำเป็นเล่นไปนะจะทำเป็นเล่นไปนะโดนตีไข่แตกแล้ว
batida! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol.
จัดชุด ใหญ่มาเลย ชุดใหญ่ไฟ กระพริบมา
Bom jogador é esse, tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um
เบนเซม่าเอ้ยอ้าว ดักได้ครับ ไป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 บรรจงจ่ายโอ้โห อ้าวอ้าว
A desvantagem agora é só de um golzinho.
จะขโมยปู โย บรรจงจ่ายขนาดนี้ยังจ่ายแรง อีก
Um gol que vai botar fogo no jogo, dá tempo para empatar.
อะไรอยู่วะ เมนดี้
Maradona
เหลี่ยมแบบนี้เอาคืนมา
desarmou o adversário e saiu com ela.
ขออีกหนึ่ง ลูก ฝากไว้น้องเบนไปฟันเดอ ร์ฟาสขวาโรบินโย
Van der Vaart, bola enfiada pelo meio da defesa.
ไปที่น้องเบนน้องเบนน้องเบนหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมคืนเหลี่ยมคืน ธงขึ้นเปล่า
Zé Marcos, uma boa metida de bola.
โอ้โห ธงขึ้นอีก ปั้นสุดๆนะ
O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento.
จะเอา เบนเซม่าม้วนไปยิงก็ได้นะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดัง
Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida.
ใจเลย อาจจะหมดเวลาแล้วด้วย ขออีก ลูกหนึ่งได้เปล่าขอโรบินโยได้ยิงได้เปล่าเอ้ยได้เว้ยได้ เว้ยได้หลุดว่ะ
Ih, rapaz, agora complicou para eles.
โอเคโอเคบรรจงสุดๆโอ้ยยังไม่ฝืนยิงขวาอีก
A batida! Tempo esgotado,
หรือ skill ปั่นก้อยก็ไม่มี
final está chegando.
โอ้ย
Agora é tentar tocar a bola e ó, deixar o Ronaldinho mandar.
แม่ จะเอาลูกสุดท้ายสักลูกหนึ่งก็ไม่ได้ หมดเลยครับไม่เป็นไรครับ
Apita o árbitro, fim da partida.
ก็ ยิงไม่ได้แมตช์นี้แต่ก็
Aqui,
assist ไป2ลูกนะฮะ
até o final e não foi fácil.
เจ้าหนุ่มโรบินโญ่ครับผม
Podia ter terminado em placar mais.
ตัวปลอมไอคอน ครบนะครับก็ 5,500 แต้มได้ 100 ทองนะครับผมไหนๆจะเก็บ matchday แล้วก็ขอฮาเฮสักหน่อยนะครับผมถ้าอยากเห็นตัวปลอมคนไหนในเกมอีกนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะถ้าในเกมมีนะถ้าในเกมมีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Sua análise sempre perfeita durante esta noite.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro.
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Já volto.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never.